สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่วันนี้ก็พบกับหมอปัณฑิตานะคะ ในส่วนของวันนี้ก็คือคุณหมอจะมาทำเมนูอาหารนะคะสำหรับเด็กวัยประมาณ 6 เดือน ก็คือวันนี้เมนูของหมอก็คือจะมีชื่อว่าข้าวตุ๋นจักรพรรดินะคะ ซึ่งข้าวตุ๋นวันนี้มันจะประกอบไปด้วยผัก 5 สีนะคะ แล้วก็จะตุ๋นออกมาแล้วก็จัดเรียงนะคะ ในเป็นชั้นๆ จะทำให้ดูน่ากิน แล้วก็เหมาะกับน้องๆวัยประมาณ 6 เดือนค่ะ สำหรับเมนูวันนี้นะคะ มันก็จะเหมาะกับเด็กวัยอายุ 6 เดือนนะคะ ซึ่งวัตถุดิบเนี่ยก็จะเป็นวัตถุดิบที่ จะก่อให้เกิดอาการแพ้อาหารเนี่ยน้อยที่สุดนะคะ แล้วก็สามารถเริ่มรับประทานวัตถุดิบเหล่านี้ได้ตั้งแต่อายุ 6 เดือนเป็นต้นไป การจัดเตรียมวัสดุแล้วก็การทำเนี่ยขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะคะ อาหารเนี่ยจะมีเป็น ข้าวตุ๋นจักรพรรดิของหมอเนี่ยมันก็คือจะเป็นอาหารรสชาติแบบชาวเอเชียนะคะ ก็การทานก็คือจะทานง่ายทานร้อนๆแล้วน้องก็สามารถที่จะแบบสนุกสนานเวลาที่ทานอาหารค่ะ สำหรับ วัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงนะคะ ในวันนี้นะคะ อันดับแรกก็จะเป็นข้าวสวยก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาตุ๋นเพื่อให้ข้าวนิ่มลงนะคะ อันดับต่อมาก็คือจะเป็นผัก 5 สีนะคะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย 1 มะเขือเทศนะคะ แล้วก็บล็อคโคลี่เป็นสีเขียวเนาะ มะเขือเทศสีแดง แล้วก็ตัวกะหล่ำปีม่วงเนี่ยจะเป็นสีม่วงนะคะ อันดับถัดมาจะเป็นสีเหลืองแล้วก็สีส้ม ซึ่งก็ได้แก่ฟักทองแล้วก็แครอทนะคะ อันนี้จะเป็นไก่สับนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาไก่สับเนี้ยมาโรยข้างหน้านะคะ แล้วก็จะมีงาดำนะคะ กับน้ำมันมะกอกนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำอาหารกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องตุ๋นข้าวก่อนค่ะ ก็คือจะตุ๋นข้าวเนี่ยเพื่อให้ข้าวนิ่มนะคะ แล้วก็เพราะว่าน้องในวัย 6 เดือนเนี่ยยังไม่มีฟันงอกนะคะ ก็จะไม่สามารถที่จะเคี้ยวอาหารที่มันแข็งได้ เราจะทำข้าวสวยอันนี้ให้มันนิ่มก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะขอตุ๋นสักพักหนึ่งก่อนนะคะ อันนี้เราก็ตุ๋นข้าวจนมันนิ่มแล้วก็ได้ที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือจะแบบค่อนข้างที่จะนุ่ม ข้าวมันก็จะพองน้ำขึ้นนิดนึง มันก็จะนิ่มขึ้นเนาะกว่าข้าวสวยเมื่อกี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะปิดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาพักใส่ในชามไว้ก่อนนะคะ ข้าวที่ได้มันก็จะนิ่มขึ้น แล้วก็แบบรู้สึกเหมือนเป็นข้าวเละๆเนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปปั่นมันก็จะยิ่งแบบ ยิ่งดู ยิ่งกินง่ายขึ้น ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมานึ่งวัตถุดิบซึ่งก็ได้แก่ผัก5สีแล้วก็ไก่นะคะ ก็จะใช้เวลานึ่งประมาณสัก10ถึง15นาทีนะคะ หลังจากเราตุ๋นแล้วก็นึ่งนะคะ ผักแล้วก็ไก่นะคะ เป็นเวลาประมาณ10นาทีได้นะคะ ตอนนี้ก็ทุกอย่างก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้มันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็คือผักทุกอย่างจะนิ่มลงแล้วก็ไก่ก็จะสุกนะคะ เดี๋ยวเราจะเอา วัตถุดิบตรงนี้ออกมาไว้ข้างนอกก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะต้องปั่นแล้วก็ทำปั่นผสมกับข้าวแล้วก็แยกเป็นชั้นอีกทีนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะเอาวัตถุดิบเมื่อกี้นะคะ ใส่ผสมกับข้าวแล้วก็ปั่นทีละชั้นทีละสีนะคะ ก็เดี๋ยวหมอว่าหมอจะเริ่มจากเอาเป็นสี ม่วงก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าสีม่วงมันค่อนข้างสดเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ปั่นออกมาแล้วเรียงฐานข้างล่างก่อนเลยนะคะ เราก็จะใช้ข้าวตุ๋นนะคะ เมื่อกี้นะคะ สักประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ นี่นะคะ1ช้อน 2ช้อนโต๊ะนะคะ ข้าวตุ๋นกะหล่ำปีม่วงนะคะ ที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ โอเค สีน่าจะออกมาสวยนะ เพราะว่าสีม่วงนี่สดมากเลยค่ะ เป็นสีจากธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ใส่พวกสารเติมสีอะไรนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะเติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้แบบมันรู้สึกว่ามันไม่หนืดจนเกินไปเนาะ นิดเดียวพอไม่ต้องเยอะนะคะ พอละค่ะ นิดเดียวพอ โอเค อันนี้ก็จะเป็นน้ำต้มสุกนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะปั่นนะคะ เราเริ่มจากสีม่วงก่อนนะคะ เห็นนะคะ อันนี้พอเราปั่นนะคะ มันก็จะได้แบบเหมือนกับมิกซ์รวมกันระดับหนึ่ง แต่เราต้องการให้น้องอ่ะ เหมือนกับมันเนียนเข้าไปกับข้าวเลยค่ะ เราก็จะมาผ่านกับตะแกรงอีกชั้นหนึ่งก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ทำให้ดูเนาะ นี่นะคะ หลังจากที่เราปั่นแล้ว เราก็เอาครูดกับตะแกรงอีกรอบนะคะ ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะแบบค่อนข้างเนียนมากเลยเนาะ เดี๋ยวหมอจะค่อยๆใส่ลงไปในแก้วนะคะ นี่คือจะเป็นแก้วที่เราจะใช้เป็นชามสำหรับให้น้องใส่อาหารนะคะ เราจะค่อยๆเรียงนะคะทีละสีนะคะ เวลาใส่อย่าใจร้อนนะคะมันจะหนืดๆนิดนึง อย่าให้เลอะขอบนะคะ จริงๆแค่นี้คือก็เป็น1เมนูได้แล้วนะคะคือแบบอาจจะแบบถ้าเราแบบทำไม่ไหวแล้ว5ถึงจะ5ชั้นแล้วเอาอันนี้ชั้นแรกก็ได้ค่ะเป็น1เมนูแล้วเดี๋ยวมีแรงเดี๋ยวค่อยทำต่ออีก4ชั้นวันหลังก็ได้นะคะแต่วันนี้เดี๋ยวหมอยังไงหมอทำแล้วเดี๋ยวหมอทำให้ดูจนครบนะคะ ทั้งหมดเลย5สีนะคะ ชั้นแรกอาจจะดูน้อยไปนิดนึงไม่เป็นไรเดี๋ยวชั้นอื่นเดี๋ยวเราจะทำปริมาณเยอะขึ้นนิดนึงนะคะจะได้แบบพอดีกับแก้วเนาะ จริงๆปริมาณอาหารที่น้องทานค่ะถ้าเกิด6เดือนเนี่ยเราอาจจะเริ่มที่ประมาณสัก 1-2 ช้อนโต๊ะนะคะต่อมื้อแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะปรับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะจน ให้ในวันหนึ่งเนี่ยก็คือประมาณได้ประมาณสัก 4-6 ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้ชั้นแรกเราก็จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวหมอจะทำ สีต่อไปนะคะเดี๋ยวสีต่อไปเดี๋ยวหมอจะเอาเป็นสีส้มละกันนะคะก็คือจากแครอทนะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำ ข้าว2ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ตัวแครอทก็คือ4ชิ้นนะคะ นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวหมอจะใส่น้ำลงไปนะคะ โอเคค่ะ ชั้นนี้น่าจะได้เยอะเนาะกว่าชั้นที่แล้ว ค่ะ เดี๋ยวเราโอเค ค่ะ โอเคนะคะ นะคะสิ่งที่เราปั่นได้เนาะ ก็จะโอ้อันนี้จะค่อนข้างหนืดอันนี้จะค่อนข้างเหลวนิดนึงนะคะ โอเคอู้ชั้นนี้ได้เยอะมากเลยค่ะ โอเค เราก็จะมาใส่ใน แก้วนะคะเรียงชั้นเหมือนเดิมนะคะ อันนี้มันค่อนข้างเหลวอยู่แล้วเพราะนั้นไม่ต้องผ่านตะแกรงนะคะ เราคงใช้ไม่หมดถ้วยนะคะเพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือเนี่ยคุณแม่อาจจะเก็บไว้ใส่กล่องนะคะแล้วก็แช่ในช่องฟรีซก็ได้นะคะหรือว่าจะเก็บไว้ในช่องปกติก็ได้ค่ะแต่ว่าถ้าเก็บไว้ในช่องอุณหภูมิปกติอะเราควรจะให้น้องทานภายในวันหนึ่งนะคะแต่ถ้าช่องฟรีซเนี่ยเราก็สามารถที่จะเก็บไว้ได้ประมาณ2อาทิตย์ได้ค่ะเติมนะคะอันนี้หมอจะใส่เป็นสีเขียวนะคะก็คือเป็นจากบล็อคโครี่เนาะแล้วก็ข้าวตุ๋น2ช้อนโต๊ะนะคะใส่น้ำลงไปนะคะ นะคะ ก็จะได้เป็นสีเขียวอ่อนๆนะคะ วันนี้บล็อคโคลี่เราไม่ค่อยข้นเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเรียงเป็นชั้นที่3นะคะ อันนี้ชั้นที่3นะคะ สีเขียว
หมดเลยลงไปว่ะ
อันต่อไปนะคะก็จะเป็นสีแดงนะคะ จากมะเขือเทศ เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็ใส่ข้าวประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็จะปั่นนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาขูดใส่กับตะแกรงนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ทำให้ดูเนาะ อันนี้เราได้กลิ่นมะเขือเทศเลยนะคะ คือวิตามินซีสูงมาก อันนี้นะคะก็จะเป็นชั้นที่4นะคะ ก็เราก็จะเอาใส่ลงไปในถ้วยนะคะ อันนี้เราก็จะเขย่าให้มันแบบว่า เรียงตัวกันสวยงามนะคะ ชั้นที่4นี้จะเป็นมะเขือเทศเนาะ คือตอนนี้คือกลิ่นมะเขือเทศแบบออกมาเลย วิตามินซี ไฮวิตามินซีนะคะ สีมันจะไม่ได้ออกแดงมากค่ะ มันจะออกแบบ ส้มๆ แต่ว่า ก็จะได้ feel ว่าสีแดงเนาะ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเกิดเราใส่ไปแล้วอ่ะ มันเยอะเกินไปเราก็จะ เก็บส่วนที่เหลือไว้ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่หมดนะคะ แล้วแต่ปริมาณของน้องที่ทานเนาะในแต่ละมื้อ จริงๆถ้าเป็นในเด็กโตกว่านี้สักนิดนึงอะค่ะ ก็คือเรา ก็ใช้วิธีแค่ปั่นอย่างเดียวก็พอค่ะ ปั่นแบบไม่ต้องละเอียดมากค่ะ แล้วก็จัดเรียงชั้นได้เลย ไม่ต้องมากรองอีกรอบ แต่อันนี้คือมันเป็นเมนูของเด็ก6เดือน ซึ่งเด็กวัยนี้ยังไม่มีฟันนะคะ ยังไงเราก็ต้องทำให้มันเหลวไว้ก่อน ในเด็กวัย6เดือนค่ะ อาหารที่เราให้ทานเนี่ยมันก็จะเป็นกึ่งประมาณนี้นะคะ จริงๆในปัจจุบันนี้มันมีเทรนด์ใหม่ก็คือการกินแบบ Baby Led Weaning นะคะ ซึ่งแบบ วิธีนี้มันเป็นวิธีที่ ค่อนข้างดีสำหรับเด็กที่มีปัญหาเรื่องการกิน เนาะ แล้วก็แต่ว่าที่สำคัญคือเวลาเราให้ทำ bed led เอ้ยทำ baby led weaning อะไรเนี่ยค่ะ เราคงจะต้องแบบต้องคอยดูนิดนึงเนาะ เพราะมันเป็นวิธีที่ยาก เดี๋ยวไว้ถ้ายังไงแบบในคลิปหน้าๆ เดี๋ยวหมอจะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องของ baby led weaning นะคะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็นสีจากฟักทองนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ใส่ข้าวไปประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ หมดเลยกันละกันเนาะ โอเค นิดนึงค่ะ แล้วก็จะเอาไปปั่นนะคะ อันนี้เราก็จะเทของที่ เราปั่นได้นะคะ ใส่ลงไปในกระชอนนะคะ เพื่อที่เราจะครูดผ่านกระชอนอีกรอบนึง รู้สึกคลิปนี้เหนื่อยนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันต้องล้างหลายรอบ คือ ทำแต่ละชั้นก็จะต้องแบบล้างแต่ละชั้นเนาะ ไอ้แบบนี้ก็นานๆครั้งทำก็ได้นะคะ เพราะว่าทำทุกวันก็คงไม่ไหวเนาะ มันแบบดู มันต้องล้างเยอะอะ แต่ถ้าใครขยันล้างหรือว่าแบบอยากหาเมนูแปลกๆให้น้องทานก็ลองดูนะคะ หรืออาจจะไม่ต้องถึงขั้น5ชั้น5สีแบบหมอก็ได้ค่ะ อาจจะเหลือแค่2หรือ3ชั้นก็ได้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะออกมาเป็นแบบสีแบบเหลืองอ๋อยเหลืองส้มนะคะ จริงๆเราอยากให้แบบฟักทองเป็นตัวแทน ของสีเหลืองนะ แล้วก็แครอทอะเป็นตัวแทนของสีส้ม แต่ว่าออกมาแล้วว่าเหมือนฟักทองมันจะส้ม มันจะออกแบบเหลืองเหลืองมากกว่าแครอทอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะมา เทใส่นะคะ เป็นชั้นสุดท้ายนะคะ ก็นี้นะคะก็จะเทเป็นชั้นที่5นะคะ ชั้นสุดท้ายค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะปิดท้ายท็อปปิ้งบนสุดด้วยไก่ บดนะคะ แล้วก็โรยงาดำกับน้ำมันมะกอกนะคะ ฟักทองมันจะหนืดหน่อยนะคะ คือตัวฟักทองมันก็จะหนืดอยู่แล้ว บวกกับข้าวมันก็จะหนืดมากด้วย จริงๆถ้าหนืดไปเราอาจจะแบบเติมน้ำเยอะขึ้นก็ได้นะคะ แล้วก็ปาดหน้าให้ดูสวยงามนะคะ รู้สึกเมนูหมอทำแต่ละอย่างมันดูไม่ค่อยเหมือนของกินเนาะ มันเหมือนแบบขนมเหมือนอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ละเมนู พอดีถ้วยเลยนะคะ สีเหลืองบนสุดเนาะ อันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นไก่บดนะคะ เราก็จะคูดไก่บดผ่านนะคะ ตะแกรงเป็นท็อปปิ้งอันบนสุดของเรานะคะ นี้นะคะ เราก็จะใส่ผงงาดำไปนิดนึงนะคะ พอไก่มันก็จะละเอียดแบบนี้เนาะ คือเนียนมากเลยนะคะ นึง เอาพอนิดเดียวพอ นะคะ แล้วก็จะใส่น้ำมันมะกอกลงไปนิดนึงนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะจึ๊บ เสร็จแล้วเราก็ มิกรวมกันนะคะ คือไก่ที่ผ่านครูดตะแกรงออกมานี่คือจะเนียนมากเลยค่ะ ก็จะมีกลิ่นหอมของเนื้อไก่ แล้วก็มีงาดำผสมอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะวางอันนี้เป็นชั้นบนสุดนะคะ โอเค เวลาเทแต่ละชั้นนี่ใจเย็นๆนะคะ ถ้าไม่ใจเย็นนี่มันอาจจะเละได้นะ ต้องใจเย็นค่อยๆเท จริงๆมันก็เป็นแค่แบบรูปร่างหน้าตาอาหารนะคะ แต่ว่าพูดถึงคุณค่าอาหารเนี่ย จานนี้นี่คือเยอะมากค่ะ วันนี้ก็เสร็จไปกับข้าวตุ๋นจักรพรรดิ5สีนะคะ ก็หมอจะมาพูดถึงเรื่องของคุณค่าทางสารอาหารของอาหารจานนี้นะคะ ก็คือผลไม้สีเขียวนะคะ สีเขียวเนี่ยเราจะได้สารก็คือมีคลอโรฟิลลูทีนแล้วก็ซีแซนทีนนะคะ ซึ่ง3อย่างเนี้มันก็จะช่วยในเรื่องของระบบป้องกันเรื่องของขับถ่ายมีไฟเบอร์สูงนะคะ แล้วก็ยังทำให้ลดความเสี่ยงต่อมะเร็ง แล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะในส่วนของผลไม้สีแดงของหมอก็คือเป็นตัวมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศเนี่ยมันจะมีสารไลโคปีน เบต้าไซทีน แล้วก็สารแอนโทไซยานินนะคะ ซึ่งมันจะเป็นแบบสารอนุมูลอิสระชั้นดีเลยที่ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็ง แล้วก็ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งนะคะ ในเรื่องของผลไม้สีม่วงนะคะ อันล่างนี่สุดนะคะ สีม่วงนี้ก็คือมันจะมีสารแอนโทไซยานินนะคะ ก็คือช่วยต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ยังมีการวิจัยเนี่ยเราพบว่าไอสารแอนโทไซยานินเนี่ยค่ะมันมีประสิทธิภาพในเรื่องของการที่ว่ามันมีวิตามินซีเนี่ยสูง ถึง2เท่านะคะ แล้วก็ช่วยปกป้องหลอดเลือดกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดนะคะ แล้วก็ในส่วนของสีม่วงเองเนี่ยมันก็ยังมี ยับยั้งเชื้ออีโคไลในระบบทางเดินอาหารนะคะ ในเรื่องของผักผลไม้สีเหลืองและสีส้มเนี่ยมันจะมีสารแคโรทีนอยด์ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของตัววิตามิน A เบต้าแคโรทีน ฟลาโวนอยด์แล้วก็วิตามินซีนะคะ ซึ่งในส่วนทั้งหมดเนี่ยมันก็จะช่วยต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ลดการอักเสบ ป้องกันในเรื่องของโรคมะเร็ง ในเรื่องของสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด ในเด็กเล็กๆอะค่ะ ตัวสารเนี่ยจะดีในเรื่องของการมองเห็นค่ะทำให้เด็กเล็กๆเนี่ยมองเห็นได้ดีนะคะ คราวนี้เรื่องของการ เด็กที่แพ้อาหารนะคะ ก็คือถ้าเกิดเราจะใช้อะไรทดแทนได้บ้าง คือในเรื่องของผัก 5 สีเนี่ยเราสามารถที่จะสวิตช์เปลี่ยนได้หมดเลย อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่น ถ้าสีแดงใช่ไหมคะ ที่เราหมอใช้เป็นมะเขือเทศถ้าน้องแพ้เนี่ยสีแดงมีให้เลือกหลายอย่างค่ะ อาจจะเป็นกะหล่ำปีแดงพริกแดงหอมแดง หรืออาจจะเป็นบีทรูทก็ได้นะคะ ซึ่งเป็นสีแดงเนาะแล้วก็พวกผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลายนะคะสตรอเบอรี่เชอร์รี่นะคะ พวกนี้ก็จะมีสีแดงแทนได้ค่ะ ในเรื่องของสีเขียวค่ะ นอกจากที่หมอเอามาใช้วันนี้คือบล็อคโคลี่ก็จะแทนได้ก็ยังมีพวกคะน้าตำลึง ผักหวาน ผักโขมนะคะกะหล่ำปีเขียวและอู้หลายอย่างมากค่ะ ที่แทนกันได้ ในเรื่องของสีม่วงนะคะ สีม่วงเนี่ยวันนี้ที่เลือกใช้ก็คือเลือกใช้เป็นกะหล่ำปีม่วงค่ะ แต่ว่ามันก็จะมีของที่มาแทนกันได้อย่างเช่น มันม่วงนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกมะเขือม่วงเนาะมีเผือกก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าเป็นผลไม้ก็จะเป็นพวกบลูเบอร์รี่เนาะอันนี้ก็มาแทนกันได้ ส่วนของสีส้มแล้วก็สีเหลืองนะคะ ตัวที่มาแทนกันได้เนี่ยวันนี้ที่เลือกใช้คือเลือกใช้เป็นแครอทกับฟักทองเนาะก็คือที่มาแทนกันได้ก็จะเป็นพวกอาจจะเป็นข้าวโพดมันฝรั่งหวานพริกเหลืองนะคะ หรือถ้าในกลุ่มผลไม้เนี่ยอย่างเช่นมะม่วงหรือเสาวรสก็ได้ค่ะ ก็จะเป็นสีส้มหรือสีเหลืองเหมือนกันนะคะคราวนี้ทำเสร็จแล้วเนี่ยแนะนำว่าควรจะให้น้องเนี่ยทานทันทีเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราตั้งทิ้งไว้เนี่ยมันก็จะรสชาติมันก็จะเย็นชืดเนาะเด็กก็อาจจะไม่ชอบ แล้วก็ ถ้าเกิดเราเก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาเนี่ยแนะนำว่าได้แค่ประมาณ 1 วันนะคะ แต่ถ้าเกิดฟรีซเนี่ยเราอาจจะเก็บเป็นสต็อกได้ประมาณ 2 อาทิตย์ค่ะ แต่ว่ามันถ้าเราฟรีซเนี่ยด้วยความที่มันเป็นรูปแบบนี้เนาะมันก็จะ มาอุ่นมันก็น่าจะผสมรวมกันไม่กลายเป็น 5 สีแล้วค่ะ อันนี้ วันนี้นะคะก็คือของหมอก็เมนูวันนี้คือต้องบอกตรงว่ามันก็เป็นเมนูที่มันดูง่ายนะ แต่ว่าเอาเข้าจริงคือทำมันไม่ง่าย เพราะว่ามันจะต้องใช้ความอดทนนิดนึงในเรื่องของการวางแต่ละชั้นสี แล้วก็ในเรื่องของการมิกอาหารแต่ละอย่างเนี่ยรวมกันกับข้าวนะคะ แต่เชื่อว่าเมนูนี้ได้สารอาหารครบแน่ค่ะ แล้วก็วันนี้หมอก็ขอขอบคุณนะคะที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้มาดูคลิปนี้เนาะเกิดจะได้เป็นไอเดียในการที่จะทำอาหารเมนูต่างๆ ให้น้องคือเหมือนที่กล่าวไปว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำแบบนี้ก็ได้ค่ะถึงขั้น 5 สีเราอาจจะแค่ 2 หรือ 3 ชั้นก็ได้ แต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าคือนอกจากมันจะได้ประโยชน์จากเรื่องของผักเนาะที่มีวิตามินมีนู่นมีนี่สูงแล้วเนี่ยแคลอรี่ก็ยังได้ แล้วก็ยังมีโปรตีนจากเนื้อไก่ แล้วก็มีไขมันจากน้ำมันมะกอกที่เราราดนะคะ ตบท้ายด้วยงาดำซึ่งมีแคลเซียมสูง อันนี้คือถือว่าเป็นอาหารที่ค่อนข้างได้ครบ 5 หมู่นะคะก็วันนี้หมอก็ขอขอบคุณนะคะ ถ้าเกิดผู้ปกครองท่านไหนเนี่ยชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ส่งต่อให้กับคนที่คุณรักนะคะ วันนี้หมอก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย